ครับพี่น้องครับ
บ่แม่นปลาแดก
ตอนนี้กำลังกินข้าวครับ
น้ำปลากับบักนาว
อะไรลูก
จ้างนาคน
แซ่บดี
<coughs>
ไม่หน่อยข้าวเหนียวก็ได้ แม่วันเฮ็ด
เจนนท์ก็กำลังกินข้าวนะครับตอนนี้
อืม
โอ้ลูกพี่อิ่มแล้วปะเนี่ย
นี่ค่ะ
โอ๊ย มาทีหลัง โอ๊ย นี่แนวแสบ
ขอถ้วยหน่อยค่ะ
หนูวันทำไมหนูทำ
จ้า
มาทีหลังทำไมหนูไม่บอกพี่
ก็ ก็พ่อไม่ไม่รอหนู
ทำร้ายจิตใจพี่มากเลยให้พี่ซีมก่อนได้ไหม
ไม่รู้นัวหรือไม่นัวเพราะหนูไม่กินเนี้ย
อืมนัวอยู่
เอาอยู่ในนี่ลูกจกเอา
บ่ยังหาสุรสบ่พออยู่นี่
นี่ปลานึ่งนึ่งปลา
หือ หากระปุกสุรสบ่เห็น
ปลาสมก็เดินหนึ่งเนาะอันนี้บ้านเขาทอดเนาะแก้ม
อืม
โอ้
ทะเล
ผสมไหม
ปลานึ่งปลาส้ม
อืม
เอาไปโต๊ะไหนอีก
ผสมบ้านเจ๊แป๊วอ่ะ
เอาไปโต๊ะไหนอีกเนี่ย
รถมันขายข้าวเลยมาลูก
เดี๋ยวจะไปงานแล้วล่ะพี่น้องเมื่อคลิปนี้ก็จะไปงานแล้วล่ะ
ไปเอาคอนเทนต์อีกแล้ว
แม่น
แม่มาเดี๋ยวจะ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 คลิปเหรอมา
สามคลิป
ฮะ
สามคลิป
ในสามไปเอาอีกอยู่คนโอ้ย
อืม
ไอ้ต้นหนูว่านี่แล้วได้สิหาคลิป
สิไปแล้ว ไปงานบ่ทันได้นอนอยู่ไปนอนพู้น <coughs> กำลังกินข้าวพี่น้องซุมแซวกลางคอกงัวนะครับผู้หญิง <laughs> สวยมากส่ำนั้นล่ะ
เออ
แต่ว่าอย่าเพ่นอย่าเพ่นมารถไฟ
จะกินข้าวแล้วบ่
พอย่างมาไอ้เจ๊ก้อยมาส่งใช่ไหม
ป๊าดแหม
ส่ง
ปีนี้ตกมาปีนี้อลังการอีหลี
กระเดามาไล่บอสโจบ่เนี่ย
หนูวันเหนื่อยไหมหนู
ฮะ
หนูวันเหนื่อยไหม
หนูก็เหนื่อยอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่เหนื่อยมันก็เกินคนเนาะ
หนู เออเนาะแต่เมื่อคืนเห็นแม่นบ่หนูสู้ๆนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อก็สู้ๆนะ
จ้า
เดินบ่อยๆหน่อย จะได้ชนะเขา
โอ๊ย
ในวัดมาไปบอกมาแดง
โอ้ย
แล้วทาล้างถ้วย
ไปล่างสวย
อะขอยายอมผมนะจ้า
อีกแล้วอีกแล้ว
อันนี้สิโซกินไหม ค่ะสุตั้มมาแล้วนี่สุรนอยู่นี่
ไม่เต่าจะมาน้ำไผ่
อยากไป
บ้านไหนนอนเลย
เขาถามว่าเจ้ามานำไผผมแม่นบ่ได้ถามว่านอนนอนยัง
โอ้ย อาการเบลอแล้ว
มาก็ไปหาบุรีรัมย์
สี่สิบแปดโลบ่ไกล
นอนในเด้อเจ้า
ไผ
นี่
บอกจะบอกจะ
บอกข้อยนี่เป็นหยัง
บอกเล่า
แอดมินยังว่าได้นอน
พักผ่อนแน่เจ้าอ่ะ
ฮะ
พักผ่อนแน่
พักบ่ได้ช่วงนี้ เพราะอากาศมันร้อน
นอน นอน
อากาศมันร้อน
สิ้นเดือนบีก็สิ้นเดือนนี้กัน
บอกข้อยน่ะผู้เดียวหมู่เจ้าสองคนน่ะพักผ่อนแหน่
ข่อยนี่ ช่วงนี้ฮ้อนหลายเออใครเนี่ยแล้วล่ะรถลำโพงเร็วๆใครเนี่ยแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว อะ
เอาต้มจืดอันบ้านฮักตักไปวะเนี่ย
พ่อแม่บ่ปานใดเอาลูกมามานำอีก
เหลือบักหลายหนึง
ลูกกับเมื่อคืนนี่ไหม
เป็นหยัง
ไปจอบเบิ้งพี่ของอิง
เออ
เพราะประเทศเรียกมาพ่อพ่อพี่อิงเสร็จแล้วเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะตอนน้องอิงออกมาไอ้พระนะไอ้นี้
ป๊าด มีสายราย
ที่มัน
มีสายรายงานพร้อมบ่
ทำงานกันเป็นทีมเนาะ
ป๊าด
ทำงานกันเป็นทีมอีหลีปะ
เออ
สามคนสามคนเพื่อนทำเงินไว้นี่มึง
ออกมาแล้ว
เออ
บีบีก็เลยทำท่าว่าไปบอกพ่อเร็วๆเร็วๆ
เออ
เรียนไปบอกพ่อมาเนี่ย
โอ้ เพิ่งรู้เดะนี่
ตายจากหัว ลูกเป็นสาย
อืม
พ่ออยู่หลังเวทีแม่อยู่หน้าเวทีดักเบิด
อืม บ่ อั่น คันลูกไปส่องคือเดะ คันพ่อกับแม่ไปส่องน่ะบ่คือ
อื้อหือ
แม่นบ่ล่ะ โอ้
สมพรยังเอาลูกมานำดอกกันนะ
อืม ดีบ่ บ่เอาไอ IQ มานำอีก
เออ
หมอ IQ นี่สิอยู่ทางในเดะหมอ IQ
มีลูกชิ้นมีหมูยอ มีฮอทดอก แล้วก็ไอ้นี่
แต่ว่าปลาส้มแซ่บแซ่บแหม
แบบผมเคยกินแต่ทอด ผมไม่เคยกินหนึ่ง
นึ่งอะแซ่บ
เนี่ยหนึ่งเนี่ยจังหวะ
นึ่งมัน มันกินได้อะ ได้ ได้หลายกว่าทอดอีก
ลูกชิ้นอุบล
ถามไม่อย่าง
อืมพระเจ้าอีกว่า
นะครับถามไม่สิ
คิดฮอดแม่เพินเห็นปลาส้ม
อืม
ตัวใหญ่ใหญ่เลาเอามาพามากิน
เลี้ยวไปบ้านก่อนเลยเด้อ
ฮะ
เลี้ยวไปบ้านก่อนเลยเด้อเร็วเร็ว
มื้อน่ะ จักโลมื้ออื่นนี่
เนี่ย
สามร้อยพู้นแหม
ก็สามร้อยเห็นด้วย
แม่ เที่ยงพู้นแหล้วฮอด
ฮอดตอนนี้ก็ไปกินข้าวกินน้ำมันก็งานอยู่ใกล้ๆไหมพอสิบโลไหม
ใกล้บ่
บ้านค่ายไหมบ้านจันสร้างไหม
อันนี้บอกต้มจืด
โอ้ บ้านค่าย
เอ้ยเข้าไปเข้าไปบ้านค่ายน้อยเดียว
ก่อนสิฮอดชัยภูมิน่ะ
บอกมันต้องออกจาก
โอ้ยสาหร่าย
มัน มันต้องหอชัยภูมิก่อน
อ๋อ ถ้า ถ้ามาทางจัตุรัสมันสิฮอดบ้านค่ายก่อนเนาะ
เมียนเมียน
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วตกลงเป็นสีคนศรีสะเกษแล้วเด้
ข้อยรู้แล้วบ้านค่าย โอ๊ย บ้านข้อยก็เว้ากินไปได
บ้านสร้าง
แมน
ไปไสกินข้าวแล้วบ่
จันพัน
กินกับหยัง
นั่นก็เว่าคือกัน
เว้าคือกัน เว้า เว้าเป็นคือกัน
แต่ยาโสกันยังเว่าเป็นบางบาง
เป็นบางบ้าน แต่ว่าบ้านข้อยนี่ส่วยเลย
สวยเลยแล้ว
จะได้บ่จะได้บ่
ส่วย ส่วยบ่แม่นซวย
สวยสวยเลย
บ่ บ่ซวยเดะมื้อนี้สิถูกเลขอยู่
สวย
เป็น
กินหลายๆในเซบี้
ว่าเจะคลองเลยนี่
ข้อยกินสองจานบ่หลายดอก
ขนมจีนเขา
แต่ว่าอั่น เตานี่กินแต่เช้าแต่มาพู้นว่ะกินจนผมงอกแหม
อืม
ดูใหม่ดูใหม่ ดูใหม่ ดูใหม่อีกทีนึง
ไม่เกินสองวันแม่ฮัก ขึ้นอีก
อุตส่าห์ไปจัดการไปแล้วดูก่อน
งอกฮอดคนขี้แห่แหม
โอ้ย
เพราะว่าน้ำจิ้มบ่หรอบอก
น้ำจิ้มเบิดนั่นล่ะมีแต่น้ำจิ้มหมู
หนูวันสู้ๆนะหนูนะ ให้กำลังใจนะหนูนะ
จ้า
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
หนูหนูวันเหนื่อยจนผมเปลี่ยนสีแล้ว
หนู หนูจะเปลี่ยนมากกว่านี้ถ้ามันเหนื่อยกว่านี้
ใช่ไหม บ่าวอีสานนี่ก็บ่จ่อยจักเทื่อเนาะ
ต่อยสารบ้านน้องคู
สารบัตรน้องคู่
หันมานี่เด้อสิโหลดคลิปละสิไปละมื้อใดสิได้เจอกันบัดนี้ฮะบ่โทษมื้อใดสิได้พ้อกันบัดนี้
สิบสองเหรอ
โอ้สิบสองบ่ไกลสิบเอ็ดเราเล่นไสเกาะ
เดี๋ยวนะ
สิบเอ็ดเราเล่นที่ไหนอะ บุรีรัมย์หรือเปล่า
สิได้งอมา
หรือสุรินทร์ถ้าสุรินทร์ก็ไม่ไกลก็จะมานอนนี่เลยอะ
โคราชมั้งวันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโคราชเหรอ มีเหรอโคราช ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวจะไปงานแล้วนะครับ จะไปนอนงานนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้นอนเลยนะครับเพราะว่าอยู่นี่คนหลาย
วันที่สามมกราก็อยู่ศรีสะเกษวันที่สี่มกราก็ศรีสะเกษ
เออ
โอ้ยวันที่หกก็ศรีสะเกษ
โอ๊ย
วันที่ห้าก็อุบลวันที่หกก็ศรีสะเกษ
บ่ต้องห่วงดอกซั้น <laughs> กูสิมานอนอยู่นี่ล่ะ
วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดก็อุบลวันที่แปดจะเดินทางไปเพชรบูรณ์เก้าเพชรบูรณ์สิบเพชรบูรณ์สิบเอ็ดก็มาโคราชสิบสองก็ศรีสะเกษสิบสามก็ศรีสะเกษสิบสี่ก็อุบลสิบห้าก็ศรีสะเกษสิบหกก็ศรีสะเกษ
สิบเอ็ด เลิศ อยู่แถวนี้ล่ะ อยู่ในศรีสะเกษนี่ล่ะ
บอกแล้วว่ามันมันไปบ่ใกล้เองว่ะ
ผมว่าเอาสุ่มมากางไงนั่นหมองคูดดิดใหม่นั่นโอ้ยเฮ็ดเอาเต็นท์มากางดีโพด
แม่น สั่งบ้านน็อกดาวน์มากางแล้วข้อย
บอกบอกไม่หน่อยเฮ็ดห้องแถว
จักพ่อเอกยืมเงินแหน่ ยืมเงินแหน่สิซื้อซื้อบ้านน็อกดาวน์ก็ถือว่าสิซื้อกระท่อมไม้ไผ่เด้อ15,000งามงามกระท่อมไม้ไผ่15,000
โต้นเดี๋ยวเขาโฮมในเด้อโต้นเก็บไปนี่เลย
อะพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
บ่
บ้านพ้อกันบ้านงานครับ
เอาไว้ตลาดแจกของลุง